สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง YouTube เสี่ยเษมรถขุดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ลุงยนต์นะครับ กำลังตั้งเครื่องสูบน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวลงไปใต้บ่อเลยนะครับนี่ เดินลงนะครับ ลึกมากเลย ลึกไหมลุงนี่
ลึกแล้ว
บ่เนาะ ดูอะรถลง เอา กรอกน้ำบ่
ลองท่อก่อน ท่อมันระยะยาว ย่านท่อมันหัก
นี่ครับ นี่ลุงยนต์กำลังจัดการนะครับ สูบน้ำ ลุงยนต์ เจ้าของไร่พริกของเรานะครับ <laughs> นี่ครับ เครื่องสูบนี่มันกี่แรงลุง
6 แรงครึ่ง
โอ้ โอ้ ตั้งแบบนี้เลย
มันไม่ได้จังหวะมันไง
นี่ครับ ผมลงอยู่ใต้บ่อนะครับ นี่ก็เป็นไดโว่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านโน้น ลึก ลุงว่าลึกกว่าบ่อทางโน้นอีกไหม
ลึกกว่า
ลึกเนาะ มาดูว่าเจาะไปจะเจอหินดานหรือเปล่า ลุงว่าเจอไหม
มันจะเป็นไอ้ดินดานแบบนี้
ไอ้หินน่ะ หินน่ะ
หินก็จะเป็นหินก้อนไง
หินก้อนเนาะ ถ้าถึงหินก้อนมันก็ถึงไอ้ชั้นไอ้น้ำใต้ดินเหมือนกันนะเนาะ โอ้ ถ้าเจาะให้ถึงดินดานไม่ใช่ 30-40 เมตรบ่
40 เมตร
ฮะ
ถึง 40 เมตร
<laughs> 40 เมตร โอ้ย แค่นี้ก็เสียวแล้วลุง เนาะ
แค่นี้ก็ลำบากแล้ว
<laughs> มันลึกด้วย นี่ครับ ทางขึ้น ทางลงรถลงมานะครับนี่ ลุงยนต์กำลังทำการกรอกน้ำเลยนะครับ โอ้ ย้อนแสงมองไม่เห็นลุงเลย นี่ครับ อ้าว ลงอยู่ในบ่อนะครับ นี่ สูบน้ำออกก่อน แล้วค่อยขุด น้ำขึ้นกว่าเมื่อวานไหมลุง ลุงว่า
ขึ้นกว่า
ขึ้นเนาะ มันขึ้นมาเรื่อยๆ ได้นี่เนาะ
ขึ้นมาอีกเกือบ 50 เซน
เย้ เมื่อวานน้ำมันไหลออกมาเลยนั่น จึ๊ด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  อันนี้เหมือนไม่เห็นเนาะ หรือมันลงใต้แล้วลุง
ลงใต้แล้ว
เออ มันน่าจะลงใต้เนาะ
เมื่อวานมันอยู่ข้างบน
วานอยู่ข้างบน
พอเราขุดลึกมามันก็จะลงใต้แล้วมันก็จะ
ออก ออกมา ออกข้างใต้เลย เพราะว่ามันจะลงไอ้นี่ตามผิวดิน รอการสูบน้ำก่อนนะครับ ทำการสูบน้ำก่อน เดี๋ยวให้ผู้ชำนาญนะครับ <laughs> กำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ <laughs> เยี่ยมมากเลยลุงยนต์เนี่ย โอ้ พริกลุงเก็บวานก่อนเองเนาะ
เว้น 3 วันเก็บทีนึง
โอ้ ช่วงนี้บ่ เว้น 3 วัน
เว้น 3 วันเก็บที
พริกก็ดีเด้เนาะ ดีกว่ามันเนาะ ผม ลุงว่ายังไง
คนละอย่าง มันไม่ได้ลงทุนมากเหมือนพริก
ไม่ลงทุนแต่ว่ารายได้มันได้ไวกว่าเด้ มันได้เก็บตลอดเนาะ มันบอกถ้าระยะเวลาเก็บเกี่ยวอย่างมันกว่าจะได้
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
อันนี้ 3 เดือน
พริก 3 เดือนแล้วก็เก็บได้ตลอดอีกล่ะ มันก็มีรายได้หมุนเวียนได้ตลอดเนาะ
ขยับถอย
นี่ถ้าน้ำออกดีๆ ลุงใช้ได้สบายเลยนี่ตรงนี้นี่ เช่า ลุงเช่ากี่ปี
เช่าปีต่อปี
ปีต่อปี ปีจักบาท
ปีละหมื่น
โอ้ ปีละหมื่น ปีละหมื่นเท่ากับเดือนละพัน ไม่ถึงเดือนละพัน โอ้ ขาดหมดแล้ว อันนี้เนาะ มือจับ นานแล้วเด้นี่เนาะ
ซื้อมา 2,700 ใช้จนคุ้ม ซื้อมาจากเขาฉกรรจ์
โอเคครับ รอติดตามชมนะครับ น้ำแห้ง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการขุดก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามชมผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สวัสดีครับผม